สวัสดีครับมื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับมาอัปเดตสวนป่าของเฮานะครับ เมื่อวานนะครับทำการตัดแต่งกิ่งนะครับผม <coughs> สวนเฮาก็เลยทรงโปร่งๆแหน่จักหน่อยนะครับ กับต้นสักที่ผ่านการตัดแต่งกิ่งเมื่อวานนะครับ จากหกหกนะครับกาดูดีขึ้นนะครับผม ต้นพะยุงนะครับ พอตัดแต่งกิ่งแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะโปร่งนะครับผม โปร่งตรงนะครับ ต้นสักทองนะครับ แต่เอาไปเฮ็ดฟืนได้ครับผม เอาไปเฮ็ดฟืนนะครับ ตัดออกนะครับ พะยุงไทยนะครับผม บ่ยังดอกครับผมย่านนั่นลมมันแห้งนะครับ ลมมันแห้งเรา ผมย่านมันลม ผมก็เลยต้องฟ้าวตัดแต่งกิ่งเพราะว่าเมื่อวาน ฝนมันตกแห้งนะครับผม แล้วบัดนี้ ต้นบักกอกต้นใหญ่นะครับล้มอยู่ข้างเถียงนะครับผมใครอยู่มันบ่ล้มทับนะครับผม ผมก็เลยต้องมาตัดแต่งกิ่งออกนะครับ แต่ว่าก็ข้อดีก็คือให้เขาโปร่งนะครับผม พอตัดจังค่อยรู้ว่า ต้นไม้นี่สูงเติบนะครับ แต่ว่ามีอยู่ <coughs> กิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งนี่นะครับเสียดายนะครับผม เสียดายเสียดายบ่น่าตัดครับพี่น้อง จากต้นไม้งามๆนะครับพุ่มใหญ่ๆนะครับ เป็นหลอดๆจังเลยบุพี่น้อง <laughs> นี่นี่นี่ กิ่งนี่ครับผม กิ่งใหญ่นะครับทอแขนนะครับ ตัดออก พี่ครับผลงานครับยกเกือบบ่ขึ้น นี่แหละครับกิ่งที่ตัดออก กิ่งใหญ่เกินนะครับ ปกติเขาเป็นพุ่มบักใหญ่เลยครับผม บัดนี้เบิ่งครับ <laughs> เป็นหลอดๆจังได้บ่ครับพี่น้อง ปกติซุ่มพุ่มเขานี่บักใจเลยนะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ กันได้เขาก็ แต่ว่ามันหังงอไปทางนี่นะครับ มันงอผมก็เลย ว่าอยากได้ต้นตรงนะครับผมก็เลยต้องตัดกิ่งใหญ่ออกนะครับ เพราะว่ากิ่งอ่ะ ตัวนี้เขา ทรงตรงนะครับ ว่าเป็นหยังครับจะได้เขากับเป็นไม้ยืนต้นจะได้เขากับสีสูงแตกพุ่มคือเก่าล่ะครับผม แต่ว่าฟังทางพี่ว่าท่านตัดแต่งกิ่งนะครับ เพราะว่าผมสิตัดช่องนั่นก่อนนะครับผม ผมเอา ซีดากิมจูนะครับมาลงเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิว่านะครับ <laughs> ปลูกปลาบ่มีแนวกินเพิ่นสิว่านะครับ ก็เลยเอากิมจูมาลงเพิ่มนะครับ ปลูกได้สามสี่มือนะครับผม ข้างนี้ก็เป็นต้นขนุนนะครับ มะเขือนะครับ <coughs> มะเขือกำลังออกดอกนะครับผม มะเขือนะครับ มองได้ว่างกันได้พ่อปลูกแซมได้กับปลูกนะครับ ปลูกไว้แล้วก็ได้กินเอง ทั้งกล้วยทั้งข่าตะไคร้นะครับใบบักกรูดพวกนี้นะครับมักง่าวนะครับ ผักติ้วผักเม็ก ชะง่วงนะครับผม อันใดที่เฮาอยากกินหยังเฮาก็ปลูกนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับที่ว่าผมตัดสินใจตัดนะครับ นี่พี่น้อง งาบักใหญ่เลย คือกันกับต้นนั่นล่ะครับ พี่น้อง ต้นนี้อ่ะมัน มันกิ่งใหญ่นะครับมันเอียง ผมต้องการ อยากได้ลำต้นตรงนะครับผมก็เลยเอากิ่งนั้นไว้ ผมย่านล่มพร้อมล่ะพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจตัดออก ปกตินะ <coughs> เขาจะพุ่มซ้ำซ้ำต้นนี้เลยครับพี่น้อง นี่นี่ซ้ำนี่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งข้างใน ผมสิพาเบิ่งข้างในว่าถ้าเอาออกสิเอาออกกิ่งใดนะครับ นี่พี่น้อง นี่มันเป็นจั่งซี้ล่ะ ถ้าตัดนี่ผมก็สิตัดเอากิ่งนี้ออก ก็สิเหลือกิ่งกิ่งข้างเทิงมันก็สิเป็นแบบบ่งามไหมครับ แต่ว่าผมสิบ่ตัดดอก ปีนี้ผมสิบ่ตัด ผมสิรอเบิ่งปีหน้า ถ้าปีหน้าบ่เป็นตาตัด ผมก็สิบ่ตัดนะครับ ผมสิปล่อยเลย เพราะว่าเขาก็สิหาอาหารได้เก่งนะครับผม ในเมื่อเขาหาอาหารได้เก่งเขาก็สิใหญ่นะครับ โตเร็วนะครับ ต้นนี้คือกันครับผมนี่ ต้นนี้ก็สิเอากิ่งนี้ออกนะครับ ผมสิเอากิ่งนี้ออก แล้วก็เอากิ่งข้างนี้นำครับ เดี๋ยวสิปล่อยงามขึ้นข้างเทิงเลยต้นนี้ก็คือกันครับ ต้นนี้ต้องตัดแต่งกิ่งออกนะครับผม นี่ต้องเอากิ่งนี้ออกนะครับ เขาจะได้โปร่งนะครับ จะได้จังได้ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยครับ สวัสดีครับ